สวัสดีสมาชิกครับ ชวนชม Ford Fiesta 5 ประตูสวยๆนะครับ คันนี้ปี 2012 1.6S นะครับ ตัวท็อป ใครที่กำลังหาใช้งานนะครับ 139,000 บาท ผ่อน 2,800 โดยประมาณนะครับ 2,800 นะครับ ผ่อนชิวๆ เน้นใช้งาน คันนี้ไมล์แท้ 78,000 กิโลเมตรนะครับ รถสวยหน้าเดิมท้ายเดิม น็อตไม่ขยับนะครับ สวยเกรด A เลยครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องนะครับ การันตีไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำสีสวยงาม เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ช่วงล่างแน่นๆนะครับ ยางใหม่ ใช้ได้ยาวแน่นอนนะครับ กับรถสวยๆ สภาพดี ใครที่กำลังหา 5 ประตูชอบ Ford Fiesta มาเลยครับ มาเลยครับ 139,000 บาทนะครับ ผ่อน 2,800 โดยประมาณนะครับ เอาไปใช้งานต่อได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ คันนี้ไม่เคยชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบ ภายในสวยสะอาดนะครับ เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงาน ใครที่กำลังหานะครับ ตัวนี้ครับ ภายในก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ราคาแสนต้นๆนะครับ คันนี้ Central Lock Airbag ABS นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับ ใครที่สนใจถูกใจเข้าใจอยากได้ใช้งานนะครับ มาชมดูก่อนมาเช็คดูได้นะครับ 139,000 บาทนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Ford Fiesta นะครับ ทั้งเรื่องราวการซ่อมบำรุงดูแล และอู่เก่งๆ อะไรดีๆ หาได้จากที่ไหน เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ในแฟนเพจ Facebook นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ มีคนใช้งานอยู่เยอะครับ ก็ถ้าใครถูกใจนะครับ 139,000 บาทกับรถสวยๆ สีสันสวยๆ ภายในงามๆนะครับ ในราคาแสนต้นๆ กับรถปี 2012 นะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ใครไม่มั่นใจใน Ford Fiesta เขาว่าอย่างนั้นไม่ดี เขาว่าอย่างนี้ไม่ดี ลองไปศึกษาจากคนที่ใช้งานอยู่จริงนะครับ จะสามารถแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกใหม่ๆได้แน่นอนนะครับ คันนี้สวยสภาพโดยรวมถือว่าสวยจัดราคาดีนำไปใช้งานต่อนะครับ เป็นทางเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหา 5 ประตูนะครับ 5 ประตูสปอร์ต Ford Fiesta นี่ไม่ผิดหวังนะครับ เรื่องช่วงล่างนี่แจ่มเลยครับ ส่วนเกียร์เครื่องยนต์คันนี้ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ และก็สมบูรณ์มากๆนะครับ เพราะว่าใช้น้อยครับ 78,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่สนใจนะครับ คันนี้สีสวยเต็มลำ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆนะครับ กับราคาและสภาพลองพิจารณานะครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอรวมถึงการันตีการจัดส่งนะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ กับรถสวยๆสภาพงาม ชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกได้เลยนะครับ รถสวยรถดีนำมาฝากให้กับสมาชิกที่หารถใช้งานนะครับ ขอบคุณครับ